สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชีวะง่ายนิดเดียวนะคะ by ครูอิฟนะคะ รายวิชาชีววิทยา สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของโครงสร้างและการเจริญเติบโตของใบค่ะ ใบนะคะเป็นอวัยวะหรือส่วนของพืชที่เจริญเติบโต ซึ่งออกซึ่งยื่นออกมาจากด้านข้างของลำต้นบริเวณของข้อป้องและกิ่งนั่นเองนะคะ พืชมักมีตานะคะ อยู่บริเวณของซอกใบนะคะ ใบนะคะจะทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เปรียบเสมือนว่าเป็นครัวของพืชเลยนะคะ เนื่องจากว่าใบนะคะมีรงควัตถุได้แก่พวกคลอโรฟิลล์ แคโรทีนอยด์ แอนโทไซยานินนั่นเองค่ะ รูปร่างของใบนะคะ ใบจะมีรูปร่างและขนาดแตกต่างไปตามชนิดของพืชนั่นเองค่ะ อาจจะมีการจัดเรียงตัวแบบตรงกันข้าม หรือแบบสลับหรือเป็นรูปของรูปมือก็ได้นะคะ ลักษณะโครงสร้างภายนอกของใบนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะคะ คือ หนึ่งนะคะ แผ่นใบนะคะ สองนะคะ แผ่นใบคืออันนี้นะคะ แผ่นใบ อันนี้นะคะ คือใบเขียวๆอันเนี้ยนะคะ คือแผ่นใบนะคะ สองนะคะ คือก้านใบ ก้านใบคืออันนี้นะคะ ก้านใบนะคะ และสามนะคะ คือหูใบบริเวณตรงนี้นะคะ ที่ชะงอยจะงอยออกมานะคะ ซึ่งใบที่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะคะ ถือว่าเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ สำหรับก้านใบนะคะ ก้านใบจะเป็นส่วนที่ยื่นนะคะ แผ่นใบไว้สำหรับลำต้นหรือกิ่งนั่นเองค่ะ ก้านใบมีท่อลำเลียงทั้งไซเลมและโฟลเอมนะคะ ซึ่งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มักจะมีกาบใบนะคะ มักจะมีกาบใบ ซึ่งพืชบางชนิดนะคะ อย่างเช่นมะกรูดนะคะ จะมีก้านใบนะคะ แผ่ออกเป็นปีกนะคะ ปีกเนาะ สองนะคะ สำหรับหูใบนะคะ หูใบเป็นส่วนที่มีลักษณะที่คล้ายใบขนาดเล็กนะคะ ติดอยู่ที่ลำต้นนะคะ กิ่งตรงโคนก้านใบนะคะ ที่คอยทำหน้าที่ปกป้องตาและใบอ่อนนั่นเองค่ะ มีขนาดรูปร่างนะคะ และตำแหน่งแตกต่างกันไปในแต่ละพืชของชนิดนะคะ สำหรับที่สามนะคะ ส่วนที่สามคือแผ่นใบนะคะ หรือตัวใบนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นแผ่นแบนและบางนะคะ คือเพื่อให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสกับแสงมากที่สุดนะคะ ซึ่งเส้นบนแผ่นใบนะคะ ได้แก่เส้นใบ เส้นกลางใบ และก็เส้นใบย่อยนั่นเองนะคะ เส้นกลางใบคืออันนี้นะคะ ที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ส่วนเส้นใบนะคะ ก็คือใบที่มีการแตกแขนงนะคะ ที่อยู่ข้างบนเนาะนะคะ ในการจัดเรียงระเบียบของเส้นใยนะคะ จะมีการจัดเรียงของเส้นใยแบบขนานนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เส้นใบเรียงขนานกันตลอดความยาวนะคะ เห็นเส้นกลางใบชัดนะคะ อย่างเช่นใบกล้วยแล้วก็พุทธรักษานะคะคืออันนี้คือเส้น กลางใบนะคะ ที่มีการจัดเรียงตัวแบบขนานยังไงล่ะ อย่างนี้ เส้นตรงขนานแบบนี้ นะคะ ขนานแบบนี้ นะคะ อ่า เนาะ สองนะคะ การจัดเรียงของเส้นใบแบบร่างแหนะคะ ร่างแหเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือร่างแหแบบขนนกนะคะ กับร่างแหแบบนิ้วมือนั่นเองนะคะ ประเภทของใบนะคะ จะมีใบเดี่ยว แล้วก็ใบประกอบนะคะ ซึ่งใบประกอบนะคะ จะมีใบประกอบแบบนิ้วมือนะคะ แล้วก็ใบประกอบแบบขนนกนั่นเองค่ะนะคะ แบบนิ้วมือคือเป็นแบบนี้ นะคะ แบบขนนกก็เป็นแบบนี้ที่มีการจัดเรียงตัวกันตรงกันข้ามหรือแบบสลับนั่นเองค่ะ นะคะ แบบรูปภาพนี้นะคะ อาจารย์เอาขยายหน้า แบบรูปมือ นะคะ แบบขนนกนะคะ สำหรับโครงสร้างภายในของใบนะคะ โครงสร้างภายในของใบนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ upper epidermis นะคะ palisade mesophyll นะคะ spongy mesophyll นะคะ lower นะคะ epidermis นั่นเองค่ะนะคะ สำหรับโครงสร้างของใบนะคะ โครงสร้างของใบก็จะมี vascular bundle เหมือนกัน bundle sheath นะคะ แล้วก็คิวตินที่เคลือบใบเอาไว้นะคะ โครงสร้างภายในของใบนะคะ เมื่อตัดตามขวางนะคะ จะประกอบไปด้วย epidermis mesophyll แล้วก็มัดท่อลำเลียงหรือ vascular bundle นั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงในเรื่องของ epidermis กันก่อนเลยนะคะ epidermis นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่อยู่ด้านนอกสุดเหมือนกับลำต้นกับรากนั่นเองค่ะ เรียงตัวเป็นแถวเดี่ยวนะคะ ไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ ไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ อยู่ทางด้านบนและด้านล่างของใบนะคะ และก็จะมีสาร คิวตินนะคะ เคลือบนะคะ เรียกว่าชั้นของชั้นคิวติเคิลนะคะ ซึ่งคอยทำหน้าที่ปกป้องการระเหยของน้ำนะคะ บางเซลล์นะคะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์คุมนะคะ ที่คอยทำหน้าที่ควบคุมการปิดเปิดปากใบในการคายน้ำและแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองค่ะ สำหรับตำแหน่งของปากใบนะคะ ตำแหน่งของปากใบโดยพืชทั่วไปนะคะ มักพบปากใบและเซลล์คุมนะคะ ที่ชั้นเนื้อเยื่อผิวด้านล่างนะคะ พืชบางชนิดนะคะ จะมี ปากใบนะคะอยู่ทางด้านบนอย่างเช่นบัวสายนะคะ อย่างเช่นบัวเนี่ยนะคะ เราจะพบว่าปากใบอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าบัวเป็นพืชที่อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ถ้าปากใบอยู่ข้างล่างก็เหมือนกับว่าเขาจะสำลักน้ำนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยปากใบจึงอยู่ด้านบนนะคะ แต่พืชบางชนิดเนี่ยอาจจะไม่มีปากใบเลยนะคะ อย่างเช่นสาหร่ายหางกระรอกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของมีโซฟิลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เพียงพอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ